สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ เปิดตัวไปเป็นอย่างทางการนะครับ กับแร่ธาตุใหม่ที่ถูกนำเข้าสู่ MCU อย่าง ADAMANTIUM ในกัปตันอเมริกา Brave New World ครับ ที่เปิดตัวมาก็ขิงแร่ธาตุเดิมอย่างไวเบรเนียมได้อย่างขาดลอยเลยทีเดียวครับผม เพราะประเด็นที่เราจะพูดกันในคลิปนี้ก็คือ 2 แร่ธาตุนี้ได้เกิดการประทะกันขึ้นมาแล้ว และ ADAMANTIUM เป็นฝ่ายชนะ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าคลุมเครือครับผมคลุมเครือมากๆ เพราะว่าสนับมีดอันนี้ใช่ ADAMANTIUM หรือเปล่า แล้วชุดของแซมก็เป็นชุดไวเบรเนียมจริง ๆ หรือเปล่า หลังโฆษณาเราไปคุยกันครับ มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ หลังจากที่กัปตันอเมริกาเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับ เพียงแค่ 1 วันเท่านั้น Entertainment Weekly ก็ได้ลงบทความถึงการเปิดเผยของโปรดิวเซอร์อย่าง Nate Moore ว่าภาพยนตร์กัปตันอเมริกา Brave New World ครับ จะเปิดเผยว่า ADAMANTIUM จะช่วยวางรากฐานให้กับ X-Men ได้อย่างไร เนื้อหา 2 ส่วนที่ผมให้ความสนใจก็คือ ADAMANTIUM เป็นโลหะชนิดที่มีความอเนกประสงค์และทำลายล้างไม่ได้มากกว่าไวเบรเนียมของวากันดาและอีกส่วนก็คือ Serpent Society ซึ่งเป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่โหดเหี้ยมนำทีมโดยไซไวเดอร์ได้นำโลหะดังกล่าวไปเป็นอาวุธแล้ว ภาพตัวอย่างเผยสื่อมวลชนเห็นว่าสมาชิกของกลุ่ม Serpent สามารถตัดชุดที่ผสมไวเบรเนียมของกัปตันอเมริกา ด้วยมีด ADAMANTIUM ได้อย่างไร ซึ่งก็คือคลิปนี้ครับที่ถูกปล่อยออกมา 1 สัปดาห์ก่อนที่ตัวหนังจะเข้าฉาย สิ่งนี้ครับผมที่ยืนยันและบอกว่า ADAMANTIUM ชนะขาดลอย แต่ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าในหนังไม่ได้มีการอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนชัดแจ้งครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากในฉากนี้ แล้วหนังมันก็ได้ปล่อยผ่านไปเลยครับ มีเพียงแค่โปรดิวเซอร์ที่ออกมาพูดในระหว่างที่หนังเข้าฉายไปแล้ว แล้วอีกหนึ่งความไม่ make sense เลยก็คือตัวละครนี้ครับผมที่ยืนถือสนับคู่อยู่ แล้วก็มีแง่งที่เป็นมีดตรงด้านล่าง เขาคนนี้คือคนที่ครอบครองอาวุธ ADAMANTIUM ของกลุ่ม Serpent งั้นหรือ คือบทมันน้อยครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีความสำคัญยังไงชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าให้พ่อใหญ่จีอันคาโน่ที่รับบทเป็นไซไวเดอร์หัวหน้าแก๊งเนี่ยถือเอาไว้กับมือแล้วก็สู้กับแซม แล้วก็แบบสามารถปาดชุดได้ แบบนั้นมันจะดู make sense ซะมากกว่า แต่ว่านี่คือตัวละครในระดับที่ตัวกิ๊กๆอะครับ สามารถทำเรื่องใหญ่ที่เป็นคำถามในหัวของแฟนๆที่จะชี้ชะตาศึกดวลกันระหว่างสองแร่ธาตุ ADAMANTIUM กับไวเบรเนียมได้เลยอย่างนั้นหรือ ผมว่าข้าวแถครับ สีข้างอาจจะถลอกไปนิดนึง แต่ก็เอาเถอะอารมณ์ประมาณว่าดีกว่าไม่อธิบายอะไร ดีกว่าแฟนๆไปเจอแล้วจับมาเห็น แล้วก็ยกมาเป็นประเด็นให้ได้ถกเถียงกันในโซเชียลเพราะว่าในตอนนั้นพวกเขาอาจจะแบบนี้ก็ได้ครับ
ตอนนั้น เราไม่ทันคิด
เอาละทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่มันเป็นประเด็นอยู่ครับผมก็ได้ไปสังเกตมาอยู่ในหลายๆส่วนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของไวเบรเนียมแล้วก็ส่วนของ ADAMANTIUM และต่อไปนี้คือการแถของผมครับ มีอยู่หลายประเด็นเหมือนกันที่มันอาจจะทำให้ศึกดวลกันระหว่าง2แร่ธาตุนี้ยังไม่ใช่ศึกตัดสิน และอาจจะไม่ใช่2แร่ธาตุนี้ด้วยซ้ำหนึ่งก็คือชุดของกัปตันอเมริกาครับชุดนี้ครับผมเรียกมันว่า Eagle One กันแล้วกัน คือชุดนี้ครับแซมได้มาตั้งแต่ตอนท้ายของซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier แล้วครับ ในตอนนั้นน่ะชุด XO7 ที่เป็นเทคโนโลยีของ Stark เนี่ยถูกจอห์นวอลเกอร์ทำพัง แล้วเขาก็ได้ทิ้งชุดนี้ไปครับ และเป็นตอนที่เขาเลือกที่จะถือโล่แทนนั่นเอง
คุณลืมปีกไว้
ยกให้เลย
ทว่าบักกี้เพื่อนผู้แสนดีครับก็ได้ไปขอให้ทางวากันดาสร้างชุดใหม่พร้อมกับปีกใหม่ขึ้นมา เลยกลายมาเป็นชุด Eagle One อย่างที่เห็นนี่เอง แน่นอนครับว่าการปฏิบัติการของชุดนี้timing ของมันเนี่ยที่เราได้เห็นมันก็จะอยู่ในช่วงท้ายของซีรีส์ใช่ไหมครับมีฉากให้ต่อสู้นิดเดียว แล้วก็จากจุดสังเกตนะครับไม่มีการโชว์อะไรของชุดนี้เลย เช่นโดนกระสุนยิงแล้วทะลุไหมเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับในหนังมันก็ไม่มีนะแต่ตอนที่คารีเล็งปืนไปเนี่ยก็ไม่ได้มีการยิงให้เราเห็นนั่นเองเราก็เลยไม่รู้ว่าชุดนี้เป็นชุดไวเบรเนียมจริงหรือเปล่า แต่ปีกนะเป็นแน่นอนครับ แล้วก็ในตอนเริ่มของกัปตันอเมริกาภาค 4 ครับ ก็นิดเดียวอีกแหละครับสำหรับชุดนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของหนังนั่นเอง ซึ่ง gap ของ 2 ช่วงเวลานี้ในซีรีส์แล้วก็ในหนังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันห่างกันพอสมควร Falcon and the Winter Soldier เป็นเหตุการณ์หลังศึก Endgame ประมาณ 6 เดือนครับ จะประมาณช่วงต้นปี 2024 ส่วนกัปตันอเมริกาภาค 4 เนี่ยถ้าอ้างอิงตามอายุของบักกี้ที่แซมบอกว่าเขาอายุ 110 ปีไทม์ไลน์ของหนังเรื่องนี้ก็คือปี 2027 ครับ เพราะว่าบักกี้เกิดปี 1917 ช่วงจบสงครามโลกครั้งที่ 1 พอดี 1917 ครับ บวกอีก 110 ก็จะเป็น 2027 พอดี แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับ บักกี้เนี่ยเป็นพี่ของสตีฟ 1 ปีนะครับ เพราะว่าสตีฟเกิดปี 1918 นั่นเองครับผม ในส่วนของไทม์ไลน์มันก็จะประมาณนี้ gap ของซีรีส์มาหาหนังเรื่องนี้ก็ห่างกันประมาณ 3 ปี มีเวลาเพียงพอที่แซมจะไปช่วยชาววากันดาทำภารกิจบางอย่าง จนชุดถูกอัปเกรด แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีเวลาเพียงพอให้ทางญี่ปุ่นครับเข้ามาทำเหมืองขุดสกัด ADAMANTIUM ขึ้นมาได้ หลังจากที่เทียมัสได้กลายเป็นหินไปในช่วง 2-3 เดือนถัดมาหลังจากเหตุการณ์ Falcon and the Winter Soldier จบลงก็คืออยู่ในปี 2024 นั่นแหละ part ของ ADAMANTIUM เนี่ยเดี๋ยวผมขอตะเอาไว้ก่อนนะครับ มาดูในส่วนชุดของแซมกันต่อดีกว่า ในบทความของ Entertainment Weekly ครับ บอกว่า Nate Moore เนี่ยได้เผยว่ากลุ่ม Serpent เนี่ยสามารถตัดชุดที่ผสมไวเบรเนียมของกัปตันอเมริกาด้วยมีด ADAMANTIUM ได้อย่างไร ชุดที่ผสมไวเบรเนียมครับเป็น wording ที่น่าสนใจมาก หากเป็นไวเบรเนียมที่ถูกสานเข้ากับชุดเสื้อผ้าจริงๆเนี่ยคุณสมบัติ original ของมันมันก็จะประมาณนี้ครับ
พี่ลองดูที่ชุด โดนยิงหลายนัดแล้ว มันสะสมพลังงานจนไว้เพียบ
คุณสมบัติของมันก็คือเป็นการสลายแรงปะทะไปจนหมด แล้วลูกเล่นการกักเก็บพลังงานจลน์เนี่ยแล้วปล่อยออกมาเป็นคลื่นระเบิดเนี่ยค่อยเสริมมาใส่ในภายหลัง นั่นคือชุดของ Black Panther ที่สานไวเบรเนียมเข้ากับเสื้อผ้าครับเพราะว่าชุดของแซมครับเรายังไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง ในการที่มันจะมีลูกเล่นแบบนี้ รับลูกกระสุนรับแรงกระแทกอะไรพวกนี้เราแทบจะไม่เห็นเลย มีแต่ตัวของแซมใช้ปีกใช้โล่เท่านั้นครับในการปกป้องตัวเอง หมายความว่านี่อาจจะไม่ใช่ชุดไวเบรเนียมก็เป็นไปได้ครับมันเป็นเพียงแค่เสื้อผ้าธรรมดา อาจจะมีดีกว่าธรรมดาขึ้นมานิดหน่อยอยู่ในเกรดกองทัพก็ได้ แต่ไม่มีไวเบรเนียมผสมเข้าไป แล้วในหนังก็อ้างว่าแซมเนี่ยได้ไปทำภารกิจบางอย่างให้กับทางวากันดาแล้วพวกเขาก็ตอบแทนด้วยการอัปเกรดชุดนี้ให้ แล้วมันมีอะไรบ้าง ประมาณ 2 สิ่งครึ่งครับที่ผมเห็นชัดเจนเลยก็คือการอัปเกรดให้ปีกไวเบรเนียมสามารถกักเก็บพลังงานจลน์เอาไว้ได้ แล้วก็ nanotech ของชุดที่แซมห้อยเป็นกระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังเนี่ยสามารถไหลขึ้นมาเป็นหมวกป้องกันหัวเขาได้ แล้วก็ลูกเล่นอีกอันนึงครับก็สามารถสลัดขนเป็นอาวุธได้ คล้ายกับปีกของ Archangel อันนี้ก็เป็นประเด็นลืมไปครับ เดี๋ยวผมแถให้อีกนิดนึง ถ้าหากว่าชุดนี้ไม่ใช่ชุดไวเบรเนียม ในจังหวะการ landing ลงของแซมด้วยความเร็วเหนือเสียง ในตอนที่สวมชุดนี้ในตอนเริ่มทำไมเขาถึงพุ่งลงมาแล้วยืนขาแข็งเป็นสง่าได้ขนาดนั้น ถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงจะขาหักเดี้ยงไปแล้ว ซึ่งแซมก็เป็นคนธรรมดาครับ ก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าอันนี้ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันว่าทำไมมันลงได้แบบนั้น แต่ถ้าหากจะแถนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนจุดเสริมอีกจุดหนึ่งที่ไว้ใช้สำหรับการลงจอดของชุด เพราะว่าชุดเนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วมันก็รวดเร็วรุนแรงมากครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะต้องเสริมเฉพาะจุดส่วนเท้าขึ้นมาด้วย เหมือนใช้ nanotech เสริมในส่วนของหัวนั่นเอง ก็คือในส่วนของขาเนี่ยก็จะมีไวเบรเนียมเสริมเข้าไปให้สามารถรับแรงกระแทกในการ landing ลงจอดได้อะไรประมาณนั้น คล้ายกับชุดตีนแมวของ Black Panther ที่เก็บเสียงได้เงียบสนิท แต่ในส่วนของแซมเนี่ยก็จะประมาณว่าแบบสลายแรงปะทะตามคุณสมบัติของมันนั่นเอง นี่ผมก็แอบแถแบบเยอะมากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเท่านั้นแหละครับผมที่คิดว่าเป็นการอัปเกรดเข้ามา ปีกหัวแล้วก็ขาที่เป็นส่วนของ Made in Wakanda แล้วส่วนที่สำคัญนี้ครับมันก็จะอยู่ในหนังตลอดทั้งเรื่อง แต่ทว่าชุดที่ถูกสนับมีด ADAMANTIUM แหกดาวกลางหน้าอกจนขาดไปนั้น กลับถูกปลดระวางแล้วเปลี่ยนเป็นชุดใหม่แทน คิดว่าคงไม่ใช่ชุดไวเบรเนียมอีกนั่นแหละเหตุผลที่เปลี่ยนเพื่อนๆก็น่าจะพอรู้กันนะครับว่าทุกเรื่องทุกครั้งเนี่ยเหล่าฮีโร่หรือตัวร้ายเนี่ยจะมีชุดใหม่ใส่เสมอ เขาจะไม่ใส่ชุดเดิมครับมันจะต้องมีเหตุให้เปลี่ยนและเพราะเหตุผลสำคัญก็คือมาจากทางค่ายครับมันคือการตลาดนั่นเองครับผมที่พวกเขาจะต้องขาย merchandise เอาไปทำเป็น figure ทำเป็น ถังป๊อปคอร์นทำเป็นเสื้อผ้าอะไรต่างๆออกมาขายอะไรประมาณนั้นครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นพวกเราฮีโร่หรือตัวร้ายเนี่ยจะมีชุดเทพอยู่ในมือแค่ไหนแต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับผมสังเกตได้เลยครับว่าปีเตอร์เห็นไหมมีชุด Iron Spider ที่โคตรเทพแล้วแต่ก็ยังหาเหตุหาผลให้ตัวของปีเตอร์สไปเดอร์แมนของเราเนี่ยใส่ชุดที่มันแบบดูดีดูเท่แต่ไม่มีอะไรเลยอย่างชุดไนมังกี้อะไรประมาณนั้นแหละครับนี่ก็เป็นในส่วนของการแถของผมในส่วนชุดของกัปตันอเมริกาครับมันไม่ใช่ชุดไวเบรเนียมศึกดวลกันระหว่าง2แร่ธาตุนี้ยังไม่ถูกตัดสินจริงๆทีนี้เรามาดูในส่วนของ ADAMANTIUM กันบ้างครับไม่มีการบอกหรือระบุชัดเจนครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้าไปเปิดเหมืองถลุงแร่สกัดเอา ADAMANTIUM ออกมาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่บอกแค่ว่าญี่ปุ่นเป็นเพียงผู้เล่นเจ้าแรกที่สามารถสกัด ADAMANTIUM และผลิตล็อตแรกออกมาได้นั่นเองต้องบอกเลยว่านี่เป็นการมาของ ADAMANTIUM ที่ตรงตาม story ใน comic พอสมควรเลยครับมันไม่ได้เป็นแร่ที่เกิดเองตามธรรมชาติต้องสกัดเท่านั้นถึงจะได้มาอารมณ์ประมาณปลอดกับเหล็กที่ตัวของเหล็กนั้นมีตามธรรมชาติส่วนปลอดนั้นจะต้องสกัดมาบดมันเผามันให้เกิดเป็นปลอดได้คล้ายกับ ADAMANTIUM ที่ก็ต้องสกัดเหมือนกันส่วนไวเบรเนียมก็เป็นของที่หาได้เป็นก้อนอุกกาบาตทั้งก้อนตกลงมานั่นเองและสภาวะของ ADAMANTIUM ครับจะต้องอยู่ในจุดหลอมละลายเป็นของเหลวตลอดเวลาเพราะว่าหากมันถูกขึ้นรูปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโลหะที่ไม่สามารถทำลายได้ในหนังเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าภาชนะที่ใส่มันอยู่นั้นมีการควบคุมอุณหภูมิที่อยู่ในระดับที่ร้อนมากๆก็คือ815องศาเซลเซียสซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดหลอมละลายของ ADAMANTIUM ที่ซึ่งใช้ความร้อนน้อยกว่าเหล็กหาร2เพราะว่าจุดหลอมละลายของเหล็กนั้นจะอยู่ที่ 1,538 องศาเซลเซียสครับทำให้ด้วยคุณสมบัติของมันที่อยู่ในสถานะของเหลวเลยสามารถเอาไปแปรรูปได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีการแพทย์การทหารภาพนี้ครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ Weapon X ที่อาจจะได้เห็นในหนังชุด X-Men ก็เป็นไปได้แล้วกลุ่ม Serpent เอามันไปทำมีดสนับมือเนี่ยนะแล้วให้ตัวละครกีกีตัวหนึ่งถือมันเป็นเจ้าของมันมันจะเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่าด้วยความคลุมเครือที่หนังไม่บอกอะไรเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มนี้ไปขโมยแร่ ADAMANTIUM มาจากทางญี่ปุ่นวิธีการทำหรือการขี้โม้ของตัวร้ายเหล่านั้นว่านี่ฉันถือสนับมือสนับมีด ADAMANTIUM อยู่นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีบอกให้เรารู้เลยหรือถ้าจะไม่บอกอะไรในทำนองนั้นก็จะเปิดเผยเรื่องราวของตัวละครนี้อีกสักหน่อยว่าเขาเป็นใครสำคัญยังไงของกลุ่มถ้าจะให้ถืออาวุธที่เป็นอาวุธที่ถูกสร้างมาจาก ADAMANTIUM เป็นชิ้นแรกของโลกแบบนั้นก็ได้แต่นี่พี่เล่นไม่บอกอะไรเลยตัดบทไปอย่างไวแล้วก็ไม่มีเรื่องราวอะไรต่อเนื่องเลยไม่เหมือนตัวของหัวหน้าเขาอย่างไซไวเดอร์ขนาดแบบหลบโล่เจอกันยกแรกยก2ยังใส่กันจนยับยก3ยังมามีคุยคืนดีกันโอ้โหขออภัยโทษกันอีกมากมายคือบทแกเยอะกว่านะครับคือถ้าลุงจีอันคาโน่จะใช้มีดสนับไวเบรเนียมอันนี้มันยังดู make sense และมันยังน่าเชื่อถือได้มากกว่าแต่นี่คือก็อย่างที่เห็นครับผมเขาไม่ได้เล่าหรือเขาอาจจะตัดส่วนนี้ออกไปก็ได้เลือกที่จะไม่เล่ามันทั้งที่การต่อสู้ของคู่นี้ มันก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรเป็นนาทีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้มันเพียงพออยู่ครับกับการที่ตัวร้ายตัวนี้จะขี้โม้ว่าเฮ้ยนี่เอาอาวุธไวเบรเนียมแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับคือบอกให้คนดูรู้ไปเลยว่านี่คือ ADAMANTIUM มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวหนังเสียหายอะไรเพราะยังไงในไม่ช้า ADAMANTIUM ก็จะถูกเปิดอยู่แล้วนั่นแหละครับเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเพิ่งพามไปครับมันก็สนับสนุนครับว่า สนับมีดอันนี้อาจจะไม่ใช่อาวุธ ADAMANTIUM เหมือนกับชุดไวเบรเนียมของกัปตันนั่นแหละมันเป็นความผิดพลาดของหนังครับพอยของเขาน่าจะประมาณว่าเฮ้ยประชุมมือเขียนบทกันนะเราจะทำยังไงกันในเมื่อแซมจะต้องเปลี่ยนชุดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อฝ่ายการตลาดมากดดันว่าเฮ้ยแซมจะต้องเปลี่ยนชุดนะเราต้องมีชุดใหม่ให้แซมเพื่อจะไปทำของขายได้ทำให้ชุดมันขาดไปเลยละกันโดยที่ไม่คิดเลยว่าการสร้างฉากนี้ขึ้นมาคนดูอาจจะเกิดการตั้งคำถามแล้วโปรดิวเซอร์ก็ออกมาวิเคราะห์แบบนั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับถึงตรงนี้แล้วส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าก็ดีนะถ้าเกิดว่าโปรดิวเซอร์ไม่ออกมาพูดถึงฉากนี้ปล่อยให้มันดำเนินไปแล้วให้แฟนๆคอยตั้งคำถามไปเหมือนกับผมนี่แหละ1วันเต็มๆสำหรับการหาเรื่องราวนี้ส่วนจะไปเจอความจริงยังไงมันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปเหมือนที่ผมไปขุดคุยและเจอมาแต่ถ้าว่าพี่แกออกมาพูดแบบนี้จากการวิเคราะห์ของเขาว่าเฮ้ยนั่นมันคือชุดไวเบรเนียมแล้วสนับมืออันนั้นก็คือสนับมือ ADAMANTIUM มันยังขาดความ make sense ไปอยู่เยอะพอสมควรครับและนี่แหละครับคือการแถของผมเพื่อนๆคิดยังไงบ้างวิเคราะห์ในแบบของตัวเองได้เลยครับคือผมยังเชื่อแหละว่าถ้าเกิดว่า ADAMANTIUM กลายไปเป็นอาวุธจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำลายไวเบรเนียมได้อย่างแน่นอนครับถ้าจะเอาตาม comic ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องส่วนของมวลที่มีความหนาแน่นกว่าแล้วก็ความทนทานที่แทบจะทำลายไม่ได้แต่สำหรับแมตช์นี้ผมคิดว่ามันยังไม่ใช่ครับผมที่สนับมีดอันนี้จะสามารถปาดชุดไวเบรเนียมของกัปตันอเมริกาได้แล้วชุดของกัปตันอเมริกาก็ถ้าเป็นชุดไวเบรเนียมก็อาจจะไม่ฉีกขาดได้ขนาดนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่รอยข่วนอะไรธรรมดาในขั้นแรกก่อนเพราะว่าทั้งสองคนนั้นเป็นเพียงแค่คนธรรมดาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรแรงที่ปะทะแรงที่กระแทกมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นจนจะทำให้ชุดไวเบรเนียมนั้นขาดออกจากกันอย่างที่เราเห็นในคลิปนี้นั่นเองครับโอเคเอาไว้เท่านี้แหละครับผมไว้มีประเด็นอะไรเสริมกันอีกทีก็ค่อยมาว่ากันครับสรุปคือปกคลิปเนี่ยผมตั้งใจจะเขียนว่า ADAMANTIUM ชนะแล้วก็อาจจะต้องเขียนไปอย่างนั้นนะครับให้มันเป็น clickbait นะหากใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าศึกนี้ยังไม่ตัดสินนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ทั้งสองแร่นี้ที่มาปะทะกันในฉากนี้เลยหรือหากมันจะใช่มันก็ยังไม่สมศักดิ์ศรีครับที่มันจะเป็นศึกตัดสินสองแร่ที่ทรงอำนาจและทำให้ผู้ครอบครองมันนั้นเป็นมหาอำนาจของโลกได้เหมือนในหนังที่เขาขี้โม้กันไว้นั่นเองโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ